ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องยังมีอีกนิดหนึ่ง สำหรับเรื่องออกจากพระนคร วันนี้ก็คงยังเล่าเรื่องพระเวสสันดรต่อไป กว่าจะจบก็เห็นว่าจะหลายวันหน่อยเพราะเรื่องราวของพระเวสสันดรนี่มีมาก แต่ก็ดีเหมือนกันจะได้ฟังกันนานๆเป็นนั้นว่าในวันก่อนมาจบลง ตอนที่พระเวสสันดรกับพระนางมัทรีขึ้นราชรถ และก็เสด็จออกจากพระราชนิเวศ ตอนนั้นพระเวสสันดรให้โอวาทกับบรรดาประชาชนก่อน ออกไปก็เหลียวหลังมาดูพระนครเป็นวาระสุดท้าย ก็เข้าใจว่าตอนนั้นพระเวสสันดร คงยังไม่ได้เจริญฌานสมาบัติ ยังคงไม่ได้ทิพยคุยานแต่ว่าชาติก่อนๆท่านได้ปัญญามาเสมอ แต่ว่าชาตินี้ทำไมไม่ปล่อยสิก็ไม่ทราบ เล่าเรื่องของต่อไปว่าขณะที่เสด็จออกจากพระราชนิเวศ นะ ไปกันสี่ท่านด้วยกันคือสี่กษัตริย์อันนี้ไม่ใช่หกกษัตริย์ สี่กษัตริย์คือพระเวสสันดรพระนางมัทรีท่านกันหาและชาลี แล้วก็มีม้าเทียมไปด้วยรถมีคนขับหรือเปล่าไม่ทราบคงไม่มีใครไปด้วยเพราะไปด้วยกันสี่องค์ ตอนนี้ก็ยังมีคนดีตอบอีกสี่คน ยังมีคนดีสี่ดี คนดีสี่ดีก็คือมีพราหมณ์สี่คน นะ ตั้งใจจะมารับทานจากพระเวสสันดร ในขณะที่พระเวสสันดรให้สัตตดกมหาทาน แต่ว่าพ่อเทวดาร้ายสี่คนนี้มารับทานไม่ทัน พอรู้ข่าวว่าพระเวสสันดรพระองค์เสด็จไปด้วยรถส่งก็รีบติดตามไป ไอ้คำว่าพราหมณ์นี่มันไม่ใช่หมายถึงดีเสมอไปพราหมณ์นี่เขาแปลว่าประเสริฐมาจากพรหม แต่เจ้าสี่คนนี่คนจะเรียกว่าอพราหมณ์หาความดีไม่ได้หาความประเสริฐไม่ได้ แกทราบข่าวว่าพระเวสสันดรเสด็จไปมีรถส่งก็ติดตามไป ด้วยตั้งใจจะไปขอพระราชทานม้า ก็ดีเหมือนกันนี่ รถจะต้องใช้ม้าลาก แต่เจ้านี่ก็ใจดีจริงๆนะตั้งใจไปขอม้า เมื่อพระเวสสันดรจึงได้ตรัสกับพระนางมัทรีไว้แล้วว่า ให้คอยดูเผื่อว่าจะมีคนยากจนตามมาบ้าง นี่ว่าเป็นอันว่าพระองค์ไปก็มีทรัพย์นิดหนึ่งติดตนไป แต่ว่าน้ำพระทัยของพระเวสสันดรก็ยังเปี่ยมด้วยทานบารมี สั่งพระนางมัทรีว่าน้องรัก เคยดูนะ หากว่าการให้ทานของเราไม่ครบคนอาจจะมีคนยากจนติดตามมา ภายหลังพระทรงทราบว่าพราหมณ์สี่คนอยากจะได้ม้า จึงได้ทรงหยุดรถปลดม้าพระราชทานให้กับพราหมณ์สี่คนไป และม้าที่เทียมรถสี่ตัว พราหมณ์มาสี่คน พระราชก็ทรงพระราชทานม้าทั้งสี่ตัว นี่ความจริงถ้าเป็นคนดีนะเขาไม่มาตามรับ เขาไม่มาตามขอ แต่ว่านี่เป็นคนเห็นกับตัวจริงๆให้คนเมืองแขกนี่มันต้องน่าคิด เขาบอกพราหมณ์เป็นวรรณะประเสริฐ แต่พราหมณ์ประเภทนี้เป็นวรรณะที่ไร้มันสมองไร้ไฟฟ้าไร้ความคิดไร้ปัญญา มุ่งหน้าแต่อยากจะได้อย่างเดียว ใครจะเป็นยังไงก็ช่างพอให้จะลำบากยากแค้นยังไงก็ช่างขอฉันได้เท่านั้นเป็นพอ เป็นว่าเป็นเรื่องของท่าน ตอนนี้ทำยังไงล่ะ เทวดาเป็นตัวเจ้ากี้เจ้าการนี่ ขับไหลขับไสไล่ส่ง ต้องการให้พระเวสสันดรบำเพ็ญเนกขมบารมี แล้วให้บุตรเป็นทานให้ปัญญาเป็นทาน เมื่อพระเวสสันดรพระราชทานม้าทั้งสี่ตัวไปแล้ว รถ ที่ถูกม้าดึงเขาถูกม้าเอาม้าออกไป ไม่มีม้ารองรับถ้าตามปกติ งอนรถจะต้องตกลงมา ยันพื้นดิน ก็ดูเกวียนก็แล้วกัน เกวียนที่เขาลากรถเกวียนที่เขาใช้ลากด้วยโคกระบือ ถ้าไม่มีโคกระบือรองรับไม่มีไม้ค้ำงอนของเกวียนก็จะต้องลงมาเรียกว่ามาชนดิน จะเรียกว่าทิ่มดินมันก็จะไม่ไพเราะภาษาชาวบ้านเขาทิ่มดิน เรียกว่าจะวางบนภาคพื้นดินมันจะลอยบนอากาศไม่ได้ แต่ว่าการให้ทานของพระเวสสันดรคราวนั้นมีสิ่งประหลาด คือเวลาที่ม้าและรถม้าเขาดึงออกไปแล้วงอนรถก็ตั้งอยู่เฉยๆไม่ท่วงจมลงมาถึงที่ดินนะ เหมือนกับมีอะไรรองรับอยู่แล้วมันก็มีไม้ค้ำแต่ว่าหนังสือที่เอามาเป็นหลักฐานในการ บันทึกคราวนี้ ปรากฏว่าท่านตัดตรงนี้ทิ้งไป คงจะเห็นว่ามันเป็นการอัศจรรย์เกินไปแต่มั้งจึงไม่เขียนไว้ก็ต้องคิดนี่บังเอิญนะ เป็นการบังเอิญว่าเคยค้นคว้าเทศมาก่อนในการก่อนไม่อย่างนั้นแล้วก็เรื่องที่คุยจะขาดไปเยอะ นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ทรงตรัสว่าศาสนาของเราที่จะสลายตัวนี้ไม่ใช่ใคร คือลูกของตถาคตนั่นเองเป็นผู้ทำลาย ได้แก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นี่จะเห็นได้ว่าหนังสือเล่มนี้ดีกว่าเล่มก่อนแต่ก็ยังขาดไปมากว่ากันต่อไปเมื่อเวลาที่พราหมณ์เอาม้าไปแล้วตรงนี้ก็ร้อนใจถึงเทวดาดีแล้วประคุณดีแล้ว ร้อนใจถึงเทวดาตอนนี้ต้องว่าภาษิตโบราณว่าทุกขโตทุกขตาทุกขะฐานังเทกอทุกขังภายหลังจะพึงได้ ถ้าชอบสุขสงบสุขก็ยายทุกข์ท่านก็จะอยู่สำราญภัยพานบ่หนใกล้ มันกงเกวียนกำเกวียนมันยังเบียนสนอง เอาละเอาแค่นี้ก็พอที่หาว่านอกเรื่องนอกราว เป็นนั้นว่าร้อนถึงเทวดาต้องแปลงเป็นละมั่งเข้ามา สวมเข้าไปในแอกม้าดีแล้ว เป็นเทวดาสี่องค์แปลงเป็นละมั่งเข้ามาเข้าไปแทนม้านะ แล้วก็พารถวิ่งไป ดี เทวดาเป็นม้าเป็นลากรถซะบ้างก็ดี อยากยุ่งนัก เป็นว่าเหตุการณ์ของพระเวสสันดรเกี่ยวกับคนที่เห็นแก่ตัวมันก็ยังไม่หมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตยังทรงตรัสต่อไปว่า เรื่องราวมันยังไม่สิ้นของการให้ทานต่อมาก็ยังมีพราหมณ์อีกคนหนึ่ง มาเห็นพระเวสสันดรขี่รถสวยก็อยากจะมีรถมั่ง จึงขอพระราชทานรถจากพระเวสสันดรนั่นนะดูไหม เข้ามายืนขวางหน้า และขอพระราชทานรถ พระองค์ก็ทรงให้หยุดรถแล้วก็พาพระนางมัทรี กับกัณหาและชาลี ลงมาจากรถแล้วก็ทรงพระราชทานรถให้ไป ก็น่าดูนะพระคุณนะน่าดูนะ แต่ว่าตอนที่พระราชทานรถนี้พอให้รถปรากฏว่าละมั่งทั้งสี่ก็หายไป ละมั่งนี่ไม่ยอมลากรถให้กับคนอื่นนอกจากรถพระเวสสันดร พระองค์ทรงพระราชทานให้ไปโดยที่ไม่หวั่นไหวหรือว่าท้อพระทัยเลย ทั้งนี้ว่าตั้งใจเกิดมาเพื่อเสียสละจริงๆครั้นแล้วพระเวสสันดรก็ทรงอุ้มพระกัณหาพระชาลี พระนางมัทรีก็ทรงอุ้มพระกัณหาเพราะกัณหาเป็นน้องตัวเล็กหน่อย ตรัสปราศัยกันด้วยถ้อยคำที่น่ารัก บายพระพักตรงไปยังเมืองแดนป่าหิมพานต์ ตอนนี้ท่านบอกว่าจบกันธนกันตอนนี้ก็ขึ้นวันนประเวศ วันนะวันวอแหวนหันอากาศนอนในนอนหนูก็แปลว่าป่า วันนะประเวศก็แปลว่าเดินป่า มีกี่กันก็ช่างมีกี่คาถาไม่สำคัญ เป็นนั้นว่าเมื่อกษัตริย์ทั้งสองได้ทอดพระเนตรเห็นพวกมนุษย์เดินสวนทางมา จึงได้ทรงตรัสถามว่า ท่านทั้งหลายเขาวงกตในอยู่ที่ไหน รายการจะไปนี่ต้องการไปเขาวงกตท่านทั้งสองก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน บรรดาประชาชนทั้งหลายจึงได้กราบทูลให้ทราบว่าเขาวงกตนะยังอยู่ไกลกว่านี้มากนักพระเจ้าค่ะ เป็นนั้นว่าพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งสอง ได้เห็นไม้ที่มีผลต่างๆผลดกมากแหมถ้าเป็นต้นไม้อย่างประเทศไทยกลนแบบนี้ดับพังไม่มีอะไรกิน แต่เวลานั้นต้นไม้ก็มากผลก็มากดอกก็มากงามสะพรั่งไปหมด จึงได้ร้องไห้อยากจะได้ลูกไม้อยากจะได้ผลไม้ แต่ว่าดอกไม้ก็ดีผลไม้ก็ดีมันอยู่สูง ทำยังไงล่ะ พระเวสสันดรจะแต่กายก็ไม่ถนัด พระนางมัทรีก็ไม่กล้านักที่จะตะกายต้นไม้ ตอนนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเทวดา แต่ว่าเทวดาก็ต้องใช้อานุภาพ ตอนสือว่าอานุภาพของพระเวสสันดร ต้นไม้นั้นก็น้อมกิ่งลงมาใกล้แค่เอื้อมมือเอื้อมถึง แต่ว่าตามพระบาลีส่วนหนึ่งท่านบอกว่าเป็นอานุภาพของเทวดาบันดาลไม่ให้พระนางมัทรีหรือพระเวสสันดรต้องไต่ต้นไม้ ทำให้ต้นไม้นั้นโอนลงมา ให้ดอกและผลของต้นไม้นั้นเอื้อมได้แบบสบายๆไม่มีความลำบาก เป็นนั้นว่าท่านชักนำให้ออกท่านก็ต้องเลี้ยง พระองค์ก็ทรงเลือกผลไม้ต่างๆพระราชทานแก่พระราชโอรสธิดาทั้งสอง พระนางมัทรีรู้สึกเป็นมหัศจรรย์อย่างยิ่ง เพราะว่าน้องหญิงมัทรีเนี่ยยังไม่เคยเห็นอานุภาพแบบนี้ แต่ตามหนังสือเล่มนี้ท่านบอกเป็นอานุภาพของเวสสันดรก็ไม่ผิด เพราะเป็นความดีของพระเวสสันดร แต่จากบาลีหน่วยหนึ่งท่านบอกเทวดาบันดาลก็ถูก แต่ว่าเทวดาบันดาลให้เพราะว่าพระเวสสันดรดี ถ้าพระเวสสันดรไม่ดีเทวดาก็ไม่ช่วย ฉะนั้นจะกล่าวว่าเป็นอานุภาพของพระเวสสันดรก็ถูก เป็นอานุภาพบันดาลจากเทวดาก็ถูก ก็ให้ถูกเสียหมดมันก็หมดเรื่อง ต่อไปที่ยังกล่าวต่อไปว่าระยะทางจากกรุงเชกุดรคือกรุงศรีพี เมื่อถึงมา โถเขียนถ้าว่าถึงมาตุระนครนั้น ประมาณ30โยชน์ คือหมายความว่าจากกรุงเชกุดรคือนครศรีพีกรุงศรีพี พอถึงเจตราชคือเจตประเทศเจตราชเจตประเทศ คือเมืองของบิดามารดาของนางมัทรีนั้นห่างประมาณ30โยชน์30โยชน์นี่ก็ประมาณ480กิโล เทวดาก็ช่วยระยะย่นหนทางลง ให้เหลือเพียงแค่เดินวันเดียวถึง ความจริงคำว่าย่นทางนี่ ก็ถูกตามภาษาชาวบ้าน แต่ว่าจะพูดกันจริงๆก็เทวดาบันดาลให้เดินเร็วขึ้นโดยอานุภาพของเทวดา เดินวันเดียวก็ถึงใช้ระยะทาง480 กิโล สี่กษัตริย์ก็เสด็จพระราชดำเนิน นับตั้งแต่เช้าชั่วเย็น ก็ถึงประเทศแคว้นเจตรัฐ เมืองบิดามารดาของพระนางมัทรี ตอนนี้มันไอ้ละมาตุรนคร เป็นว่าเมืองบิดามารดาของพระนางมัทรีนี้ เขาเรียกกันว่าแคว้นเจตรัฐ เป็นชนบทที่มีความเจริญมั่งคั่งสมบูรณ์มาก เป็นนิวาสถานของเจ้านายถึง 60,000 พระองค์ พระเวสสันดรก็ไม่ได้เสด็จเข้าไปในพระนคร แต่ก็ทรงประทับอยู่ที่บรรณศาลาใกล้ประตูเมือง ส่วนพระนางมัทรีก็ทรงจินตนาการคือคิดว่าจินตนาการก็คิดด้วยใจทำการคิด ว่าเราควรจะแสดงตัวให้ชาวมนกรทราบว่าพระเวสสันดรเสด็จมา จึงเสด็จออกไปประทับยืนอยู่ริมประตูบรรณศาลา ผู้คนที่ผ่านไปมาโดยเฉพาะพวกสตรี เห็นพระนางมัทรีเข้าต่างก็พากันมาห้อมล้อมดู ยืนกันเป็นวงแล้วพูดจากันว่าพระแม่เจ้า สวยงามเป็นสุขุมารชาติ ฉะไหนยิ่งต้องมาทรงดำเนินในไพรชนี้แล้วพระเจ้าค่ะ เธอก็พูดกันไปพูดกันมาแล้วพูดกันต่อไป ว่าคนสวยๆแต่งตัวสวยๆท่าทางเป็นผู้ดีมีความสุขเป็นสุขุมารชาติ ต้องมาเดินป่านี่มีความลำบากข่าวมันภายในไม่ช้าข่าวการเสด็จมาของพระเวสสันดร ก็แพร่เข้าใจเข้าไปถึงพระนครเข้าไปในเมือง เจ้านายทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันมาเฝ้าเพื่อจะทูลถามความเป็นไป ครั้นพอได้ทรงสดับคำที่ตามที่พระเวสสันดรทรงตรัส ว่าถูกบรรดาประชาชนในประเทศให้ออกจากประเทศ ก็มีความเสียใจนะไปตามๆกัน ได้ทูล เชิญให้พระเวสสันดรเสด็จประทับ สำราญพระอิริยาบถในพระนครหมายความนี่ขอให้พักในเมืองนี้เถอะ พูดภาษาไทยๆ และก็จะมอบภารกิจในการปกครองให้พระเวสสันดร ได้ว่ามีความเข้าใจว่าพระเวสสันดรกับเมืองโน้นขัดใจกันเมืองนี้เป็นเมืองของพระนางมัทรีนะ ไม่ใช่เมืองอื่น สำหรับพระเวสสันดรยังได้ทรงตรัสว่าเราขอขอบพระทัยท่านทั้งหลาย แต่ว่าขอท่านทั้งหลายได้โปรดอย่าให้เราได้ปฏิบัติตาม คำที่ท่านขอเลย ขอได้โปรดให้เราทำตามพระบรมราชโองการของพระราชบิดาเถิด อย่าได้ทรงวิตกในเรื่องเคราะห์กรรมของเราเลยตอนนี้ก็ต้องคิด ฟังของท่านต่อไป บรรดามันและบรรดาอะไรบรรดากษัตริย์ทั้งหลายซึ่งเป็นญาติของพระนางมัทรี จึงได้ทูลตรัสว่าพวกข้าพระองค์จะขอกราบทูลพระราชทานอภัยโทษให้ พวกเจ้าตานายเหล่านั้นเขาทูลนะ ขอพระองค์จงเสด็จประทับอยู่ในพระนครนี้เถิด ชั่วคราวก่อน และเรื่องแล้วก็เรื่องทั้งหมดให้ขอให้เป็นภาระธุระของข้าพระองค์ ที่จะจัดการเองพระเจ้าค่ะ พระราชบิดาจะทรงยินยอมหรือไม่ ก็คิดว่าอย่างน้อยที่สุด ถ้าบรรดาผู้ข้าพระองค์ทั้งหลายไปกราบทูลพระราชบิดาก็จะยินยอมพร้อมใจ ให้กลับไปสู่พระราชนิเวศ ตอนนี้พระเวสสันดรถ้าจะบำเพ็ญ เนกขัมมบารมี แล้วก็จะต้องให้บุตรเป็นทานภรรยาเป็นทาน ตอนนี้เทวดายันไว้ ท่านพระเวสสันดรยังได้ตรัสว่าอย่าเลยท่านทั้งหลาย ถึงแม้ว่าพระราชบิดาของเรา ก็ไม่ได้ทรงเป็นอิสระในเรื่องนี้ชาวเมืองต่างหากที่มีประสงค์จะกำจัดเราเสีย บรรดาพญาเจตราชเหล่านั้นจึงได้กราบทูลพร้อมกันว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ถ้าพฤติการของชาวเมืองเป็นเช่นนั้นไซ ชาวเจตรัฐนี้ก็จะขอถวายตัวเป็นข้าราชบริพาร ขอเชิญพระองค์เสด็จครองราชสมบัติในเจตรัฐนี้ก็แล้วกัน ได้โปรด ขอได้ทรงโปรดปลง พระหทัยคือตัดสินใจในเอื้อเฟื้อแก่พวกข้าพเจ้าได้เถิด สำหรับพระเวสสันดรยืนยันว่าเรามีความประสงค์อย่างเด็ดเดี่ยว ที่จะไปยังเขาวงกต คำเชิญของท่านหลายครั้งนี้นับว่าเป็นความปรารถนาดีอย่างที่สุดแล้ว แต่ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนใจครองราชสมบัติในนครเจตรัฐนี้ ก็จะเกิดการบาดหมางอย่างร้ายแรงขึ้น สงครามอันร้ายกาจ ระหว่างชาวสีพีกับเจตรัฐก็จะต้องเกิดขึ้นจะต้องเกิดขึ้นแน่ มหาชนก็ต้องฆ่าฟันซึ่งกันและกันเพราะเหตุตัวพวกเราคนเดียว อันเป็นผลร้ายอย่างสุดซึ้งที่ไม่อาจจะคาดคะเนได้ ทางที่ดีที่สุดก็คือ ขอให้ท่านจงช่วยชี้ทางที่ไปยังเขาวงกตกับเราตามพระบรมราชโองการเถิด ยืนยันความเห็นท่านยาวมาก อันนี้ไม่ขอวิจารณ์ ถ้าวิจารณ์แล้วจะไปกระทบกระเทือนใจใครเข้า ต่อไปท่านกล่าวว่าแม้พญาเจตราชจะกราบทูลวิงวอนสักเท่าไรเท่าไรก็ตามไม่ก็ไร้ผล เพราะว่าพระเวสสันดรตั้งใจไว้อย่างนั้นนะ แม้กระทั่งได้จัดการต้อนรับอย่างสมเกียรติ ได้พร้อมกันประดับประดาบรรณศาลานั้นกั้นพระวิสูตรคือกั้นม่าน จัดพระแท่นบรรทม แต่ไว้ความแวดล้อมอารักขาอย่างดียิ่ง พอรุ่งเช้าก็ตัดจัดถวายพระกยาหารอันเลิศรสประการต่างๆครั้นแล้วก็พากันแวดล้อมกันโดยเสด็จตามเสด็จไปส่ง จนถึงประตูป่าหิมพานต์ ประตูป่า แล้วก็ได้พรรณนาป่าถวายใจความโดยย่อก็มีว่า ข้าแต่มหาราชจากนี้ไป ขอเชิญพระองค์จงทรงบ่ายพระพักตร์ไปทางทิศอุดรคือทิศเหนือ อย่าเสด็จผ่านภูเขาวิบูลบรรพต และแม้ถึงจะมีแม่น้ำเกตุมวดีนะ เกตุมวดีตุมะนะ เกตุมวดีเขาอ่านตุมก็ตุมกับเขา อันเป็นที่น่ารักรื่นรมสำราญพระทัย จากนั้นจะไปถึงภูเขา นาลิกบรรพต จะมีหมู่กินรีมากมาย และก็มีสระใหญ่เต็มไปด้วยบัวขาวกลิ่นหอมหวนประกอบไปด้วยหมู่วิหกนกต่างๆ ประกอบไปในหมู่วิหกนกร้องประสานเสียง เล่นอยู่ในไพร จากนั้นก็จะไปถึงสาโปกรณี มีท่าน้ำที่มีท่าน้ำน่ารื่นรม เมื่อพระองค์ทรงสร้างบรรณศาลาที่ประทับแล้วก็จะได้บำเพ็ญเพียร เลี้ยงพระชนชีพอยู่ด้วยมูลพลาหารคือผลไม้เนี่ยมันเยอะ ผลไม้มีมากมายไม่ต้องหาลำบากเป็นว่าเขาวงกตนี่มีความอุดมสมบูรณ์ ครั้นเมื่อพญาเจตราชได้ตั้งให้นายเจตบุตรผู้หนึ่งซึ่งมี แม้ในประตู มีความสันทัดจัดเจนในป่า อยู่รักษาทางไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูออกไปติดตามพระเวสสันดรได้ แม้แต่คนที่ตั้งไว้จะอ่านหนังสือออกสักหน่อยก็ไม่ได้อีตาเจตบุตรที่ก็อ่านหนังสือออกมาเลย ว่ากันไปว่าเรื่องของท่านมีว่าเมื่อพระเวสสันดรตรัสขอบพระทัยพญาเจตราชทั้งหลายแล้ว ก็ทรงพาพระนางมัทรีและพระราชโอรสทั้งสอง บ่ายพระพักตรงมุ่งไปตามคำบอกเล่า ระยะทางจากเจตรัตนครถึงประตูป่านั้น ประมาณ15 โยชน์หมายโยชน์400 เซน จากนั้นก็ได้เสด็จไปตามลำดับในที่สุด ก็บรรลุถึงสระโปกรณีตามคำบอกทุกประการ และก็ได้ทรงพบบรรณศาลาอันเป็นที่อาศัยอยู่ของบรรพชิต ใช่ไหม ซึ่งเทวดานิรมิตไว้ เทวดาเนี่ยนิรมิตนอนนิรมิตไว้ให้ตามบัญชาของท้าวสักกะเทวราช ได้ความจริงนี่หนังสือนี่ย่อไปนิด ก่อนที่พระเวสสันดรจะเสด็จมาถึงภูเขาวงกต นี่ก็เรื่องของเทวดาช่วย เทวดาช่วยเดินมาอีกเวลาใช้เวลานิดเดียวก็ถึง แต่ก่อนที่จะมาถึงก็ปรากฏว่าพระอินทร์ ก่อนที่ท่านจะมาเกิดในพระอินทร์ไปเชิญท่านมา ตอนนี้พระอินทร์เห็นว่าจะต้องบำเพ็ญบารมีใหญ่ จึงได้สั่งวิษณุกรรมเทพบุตร มานิรมิตบรรณศาลาไว้สองหลัง แล้วก็มีเครื่องดาบทพร้อม หลังหนึ่งมีนามว่าศาลาของพระเวสสันดร หลังหนึ่งมีนามเขียนมีหนังสือบอกว่าเป็นศาลาของพระนางมัทรี มีเครื่องใช้พร้อมทุกอย่าง และพระอินทร์ก็สั่งวิษณุกรรมเทพบุตร ว่าสัตว์ร้ายทั้งหมดจะเป็นเสือเป็นสิงห์อะไรก็ตาม ที่จะพึงทำอันตรายกับพระเวสสันดรก็ดีพระนางมัทรีก็ดีกัณหาและชาลีก็ดี จงอย่าให้อยู่ในบริเวณที่พระเวสสันดรและพระนางมัทรีจะต้องหาอาหาร แล้วก็บริเวณที่อยู่ ถึงแม้ว่าจะมีสัตว์เสือสิงห์ทั้งหลายก็ต้องเป็นสัตว์เสือสิงห์ที่มีกำลังใจดีไม่ทำอันตรายชีวิตกับสี่กษัตริย์ นี่เรื่องราวท่านว่าไปอย่างนี้นะ ถ้าได้ว่าหนังสือนี่ขาดไปถ้าช่างบ่ไร ขาดก็ขาดแล้วก็ว่าแล้วไปตามที่จำได้จำได้หมดแล้วไม่หมดก็ช่าง เป็นนั้นว่าในเมื่อเข้าไปถึงแล้วก็ปรากฏมีเครื่องแบบบรรพชิต คือเครื่องแบบฤาษีอยู่ที่ศาลานั้น เพราะว่าเทวดานิรมิตไว้ให้ตามบัญชาของพระอินทร์ พระองค์ก็ทรงสันนิษฐานว่าก็ทรง ไม่ไหนยังมีสันนิษฐานนะ ก็ทรงทราบด้วย พระญาณว่าเทวดาช่วย ความจริงที่ตรงนี้ความจริงมันไม่ค่อยจะสวย แต่อาศัยวิษณุกรรมเทพบุตรทำทุกสิ่งทุกอย่างสวยไปหมด จะมีสระปกณีมีดอกบัวมีใบบัวมีสวนดอกไม้นานาชนิด เป็นที่น่ารื่นรมจริงๆดีกว่าในพระราชฐานและเป็นที่สงบสงัด สัตว์ทุกประเภทปรากฏตัวเห็นแต่ไม่มีอันตราย สามารถจะเป็นมิตรกันได้กับสองกุมารคือกัณหาและชาลีว่าไปอีกนิดหนึ่ง เทวดาช่วยจึงให้พระนางมัทรีประทับอยู่ณภายนอกศาลา และก็เสด็จเข้าไปข้างในทรงเปลื้องพระขรรค์และเครื่องทรงออก แล้วก็ทรงครองผ้ากากรอง อธิษฐานเพศเป็นบรรพชิต แล้วก็ทรงลำลึงว่าการบรรพชาเป็นสุขหนอ ส่วนพระนางมัทรีก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันนับแต่ที่ว่าประทับอยู่นอกอาสมพร้อมด้วยพระราชโอรสอันนี้ผิด ตอนนี้ผิดมีอาสมอยู่อีกอาสมหนึ่งอีกหลังหนึ่งไม่ใช่นอกอาสมไม่ใช่หลังเดียวกัน เป็นนั้นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหนังสือเขาเขียนส่งเดชเขาไว้ แต่ก็ไม่เป็นไรจำได้ก็มาบอกกันให้มันถูก เพราะนั้นว่าเวลานี้มองดูเวลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็หมดเสียแล้วสำหรับวันนี้นะ ก็ต้องขอลาก่อนฟังกันวันหน้าต่อไปขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนรับฟังทุกท่านสวัสดี